สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC นี่หลังจากที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ FC นี่ดูค่ะ นี่สะอาดมาก นี่ และพี่ก็ฝังตัวทากอยู่สองตัวนะเมื่อวาน เอ้ย สามตัวเนาะ มีตรงนี้ตัวหนึ่งค่ะนี่ พี่เอาเกลือโรยแล้วมันก็จะตายนะคะ แล้วพี่ก็เอาเกลือโรยเต็มนี่เลยค่ะทุกคน มันจะได้ไม่เข้ามาในสวนเรานะคะ FC และนี่ก็สะอาดเลยนี่ แล้วพอเราทำแบบนี้นะคะ แล้วก็มี อุ้ย มันฝรั่ง <laughs> มันฝรั่งอยู่นี่ค่ะ นี่ ต้องเอาดินมาขุดแล้วก็ฝังลงไป เพราะว่าพี่ขุดดินพี่ไม่ได้ดูค่ะ FC นี่มันจะได้ขึ้นมาปีหน้าค่ะ FC นี่ เราจะได้ไม่ต้องปลูก นี่ค่ะ ทุกคนก็จะประมาณนี้ค่ะ ดูสวยงามมาก แล้วก็หญ้าก็ตายเรียบเลยค่ะ FC นี่หญ้าตายหมดเลย แล้วพอพี่ทำอันนี้เสร็จเนาะ พี่ก็เอาดินมา เอ้ย เอาเกลือมาโรยเลยค่ะ นี่ตรงนี้เราก็จะทำทางเดินเลยนะคะ ระหว่างทางอันนี้เนาะ นี่อันนี้ก็สวนเรา เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นต้นบลอแปค่ะ ทุกคนนี่ นี่ นี่ค่ะ มันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้นให้หรอกค่ะ มันไม่มีลูกให้หรอก แต่พี่ก็อยากจะปลูกเพราะลูกพี่ชอบกิน ก็เลยเอามาปลูก ทีนี้เราก็มาดู ต้นมะเดื่อของเราก็นี่ค่ะ กำลังจะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลแล้วนะคะ ถ้าเราจับดูอย่างนี้แล้วมันนุ่มเราก็ นี่อันนี้ก็ อันนี้ได้แล้วค่ะทุกคน นี่ นี่ค่ะมะเดื่อค่ะนี่ อันนี้สุกงอม ไม่งอมหรอก ก็พรุ่งนี้ก็ได้กินค่ะ FC นี่ แต่ว่าสำหรับพี่นะ ประมาณนี้พอดีค่ะ ก่อนที่มันจะสุกกว่านี้ค่ะ นี่ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือใช้ได้เลยนะคะ นี่ เก็บไปบ่มในบ้านเลยนะคะ ทุกคน นี่เก็บไปบ่มในบ้านก็จะสุกให้เรานะคะนี่ แต่ถ้ามันอยู่ในต้นนะมันจะหวานกว่าค่ะ FC นี่ค่ะ นี่ลูกดกมากปีนี้ลูกดกจริงๆ เลยดู นี่ FC ลูกดกมาก อันนี้โดนเกลือนะคะนี่ โดนเกลือก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะคะ ทุกอย่างนะที่โดนเกลือ เกลือเขานี่แรงมากนะคะ ทุกคน นี่พี่เห็นลิ้นไอ้นี่มันมาแล้วค่ะ ทุกคน นี่เห็นไหมนี่ นี่รอยมันมาค่ะทุกคน นี่เห็นไหมนี่เส้นยาวๆ เนี่ยค่ะ พอมันมาแล้วมันเจอเกลือมันรีบหนีเลยนะคะ นี่ นี่ มันจะหนีเลย นี่คือรอยของตัวทากนะคะ ทุกคน นี่สองตัวนี่พี่ฝัง พี่เอามาใส่ตรงนี้ค่ะนี่ เดี๋ยวพี่ต้องเอาเกลือมาโรยอีกค่ะ เพราะว่าพี่คิดว่ามันเค็มแล้วมันก็เลยจะเข้ามา แต่มันเข้ามา แล้วมันก็เลยกลัว มันก็เลยนี่ นี่รอยมันค่ะ นี่เส้นนี้ค่ะ นี่ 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 มันมาจากป่านี่ค่ะ มันมาจากป่าข้างนั้นค่ะ เพราะข้างนั้นมันเป็นในสนามเด็กเล่นค่ะทุกคน นี่ค่ะ ทุกคนดู พี่ก็เอาเกลือมาโรยหมดเลย ดักมันเลยค่ะ มันจะได้ไม่เข้ามาในสวนพี่ค่ะ เพราะมันจะกลัวความเค็มค่ะทุกคน ความเค็มคือยา ยาปลิดชีวิตของหอย ของตัวทากเลยนะคะ FC นี่มันเป็นสีส้มนะคะ แล้วพี่ก็ฆ่ามันตายแล้ว แล้วพี่ก็จะเอาเกลือมาโรยอีกค่ะ ตรงนี้พี่ก็โรยหมดเลย นี่ดูสะอาดมากเลยนะคะ FC นี่ สวนเราน่าปลูกค่ะ นี่ เดี๋ยวพี่จะเอาไอ้ตัวไอ้คราดเนาะมาลากอีกรอบหนึ่งค่ะทุกคนนี่ ตรงนี้ เพราะว่าถ้าเราลากอีกรอบหนึ่งหญ้ามันก็จะตาย เพราะว่าพี่ได้เห็นอยู่ว่าหญ้ามันยังไม่หมดนะ ที่พี่ไถนะ ที่พี่ถอนหญ้า หญ้ามันยังมีมาหลอมมาแหลมอยู่ค่ะนี่ นี่พี่จะต้องเอาไอ้ตัวนั้นมาลากอีกรอบหนึ่งค่ะ ทุกคนมาดูนี่คะน้าของเราค่ะ ทุกคน นี่ดูคะน้าค่ะนี่ แล้วก็เนี่ยผักคะน้าของฝรั่งนะคะ พอเราเอามะเขือเทศออกนี่มันก็จะสวยงามอย่างนี้ค่ะ นี่ดูคะน้าเราจะได้มีเม็ดมันมาไหม ทำพันธุ์ไหมเนาะ นี่ค่ะ นี่พี่ก็เพิ่งเอามาปลูกตอนที่ไปเก็บให้เพื่อนนะคะ พี่ก็ได้มาต้นหนึ่งก็เอามาเสียบเลย ตรงนั้นก็นู่นมีอยู่ค่ะ มันคอยดูว่าหน้าหนาวนี้มันจะรอดให้เราไหมนะคะ FC นี่ ก็จะเอาไว้ทำพันธุ์ แล้วก็ทางนี้ก็มีอยู่หน่อยหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต้นพริกของเราค่ะ FC กับต้นไผ่ของเราค่ะ นี่เจ้าพ่อตัดหญ้าให้ใหม่ค่ะทุกคน เรียบร้อยเลยนี่ ต้นพริกของเราค่ะ FC กับต้นไผ่เนาะนี่ ต้นไผ่ก็เราก็ยังดูดีอยู่นะ เฮ้ย มันเป็นอะไรมันไม่รู้นะ แต่พี่ก็รอให้พริกมันวายก่อนนะคะ FC แล้วพี่จะเอาไอ้ถุงอันนี้ออกนะคะ เพราะว่ามันดูเหมือนว่ามันมาทับต้นไผ่เราค่ะ FC พี่กลัวไผ่เรามันจะโดนเบียดแล้วมันจะไม่ขึ้นให้ค่ะทุกคน เดี๋ยวรอให้มันในนั่น เดี๋ยวพี่จะเอาออกค่ะ แต่วันนี้นี่มันไม่ได้ร้อนอย่างที่คิดนะคะ มันร้อนแต่เมื่อวานเนาะ 30 องศา แต่วันนี้นี่ดูฟ้าค่ะ มืดครึ้มเลย แล้วก็ลมมาแบบนี้นี่ นี่ลมมาแบบนี้นี่ไม่ต้องคิดเลยนะคะ หนาว หนาวนะคะ FC นี่พี่ว่าจะเอาหอมมาเสียบตรงนี้ แต่กลัวจะเสียบไม่ได้แล้วกลัวมันจะเจอความหิมะลงค่ะ แต่ก็จะลองเสี่ยงดูค่ะ FC พี่จะลองเสี่ยงดูเอาหัวหอมมาเสียบแถวนี้ค่ะทุกคนนี่ เอามาเสียบแถวนี้สักสองแถว คอยดูว่ามันจะขึ้นให้ไหมนะ เพราะว่ามาหัวหอมนะมันขึ้นแล้วค่ะ FC ค่ะ FC ตอนนี้พี่ก็ได้เอาหัวหอมปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาลองลุ้นกันดูนะคะ ว่าหัวหอมของเรานี่จะอยู่ถึงหน้าหนาวไหม แล้วก็จะทนถึงหน้าหนาวไหมนะทุกคน แต่พี่คิดว่าพี่คิดผิดแล้วล่ะค่ะที่มาปลูกตอนนี้เนาะ เพราะว่า เวลาหน้าหิมะขึ้นมาเนี่ย ต้นหอมเรามันก็จะออกใบพอดีเนาะทุกคน มันก็จะผลิใบพอดีนะคะ FC แล้วมันจะรอดหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าเราก็ต้องเสี่ยงดูค่ะ FC เพราะว่าอะไร เพราะว่าหัวหอมเรามันขึ้นมาจากหัวแล้วนะคะ FC และเป็นต้นเขียวๆแล้วอะ่ะ พี่ก็ต้องเอามาเสี่ยงดูเนาะ ถ้าเก็บไว้พี่ก็ต้องเอาเข้าช่องฟรีซอย่างเดียวค่ะ แต่ว่ามันออกสีเขียวแล้ว พี่ก็เลยเอามาเสียบลงดินเลยค่ะนี่ ให้มันเป็นแค่สองแถวนี้ค่ะ FC ก็จะได้กะไว้ พี่เอาเชือกผูก เพราะว่าเดี๋ยวไอ้เจ้าพ่อไม่รู้นะว่าพี่ปลูกอะไร แกก็จะเหยียบค่ะทุกคน เพราะว่าแกไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้นนะคะ FC แกเดินมาแล้วแกก็จะเหยียบ พี่ก็เลยต้องเอาเชือกขึงไว้อย่างนี้ค่ะทุกคน เพราะแกจะได้รู้ว่าพี่ได้ปลูกอะไรลงไปแล้ว และแกจะได้ไม่มาย่ำสวนของพี่ค่ะ FC คน คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคน นี่สวนเราดูสะอาดมาก แล้วก็ผักก็เป็นผักเนาะ ไอ้ตรงที่ไม่มีผักก็เป็นดินนะทุกคน ตรงที่ปลูกก็จะเป็นเรียบร้อยอย่างนี้ มันก็จะดูสะอาดตาไปนะคะทุกคน เพราะว่าเข้ามาในสวนแล้วเห็นสวนรกนะนี่ โอ้โห ไม่อยากจะดูเลยค่ะ FC โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย